วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 sport
007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างโอโมเนียนิโคเซียพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งขันกันที่เวลา 5 ทุ่ม 45 นาที ราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อ 1 ลูกครึ่งควบ 2 ยูโรปาลีกเกมในกลุ่ม E นัดที่ 3 โอโมเนียนิโคเซียเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านโอโมเนียนิโคเซียภายใต้การนำทีมของนิวเลนนอนพาทีมทำผลงานได้ดีขึ้นมาต่อเนื่องในช่วงหลังซึ่งเกมที่แล้วของพวกเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือโดซาคาโตโกเปียซึ่งก็ทำให้ผลงานตลอด 2 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากพาทีมแพ้มาแบบขาดลอยในเกมที่แล้วซึ่งก็เป็นเกมลีกต่อทีมแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้หัวเสียมาพอสมควรนะครับยังไงก็ตามเทียบกรดบอลชื่อชั้นแล้วแมนยูก็ยังคงเหนือกว่าเยอะแม้ว่าสภาพทีมเองจะมีปัญหาก็ตามแต่การได้กองหน้าอย่างมาเซียลกลับมาก็ช่วยทีมได้เยอะอย่างเกมที่แล้วเนี่ยก็ยิงคนเดียว2ประตูด้วยนะครับผนึกกำลังกับโรนัลโดที่ไม่ได้ลงสนามในเกมที่แล้วเกมนี้เนี่ยน่าจะได้ลงเล่นล้างอายจากการที่แพ้มาได้แน่นอนสกอร์ที่ค่า 0-2 ต่อแมนยูความมั่นใจ8เต็ม10คู่ที่ 2 อาร์เซนอลพบกับโบโดกิมแข่งกันที่เวลาตี 2ราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ 2 ลูกต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างอาร์เซนอลพบกับโบโดกริมราคาต่อรองเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อ 2 ลูกยูโรปาลีกเกมในกลุ่ม A นัดที่ 3 อาร์เซนอลเตรียมเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโดกริมโดยเจ้าบ้านอาร์เซนอลภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังพาทีมรักษามาตรฐานผลงานของตัวเองเอาไว้ได้ดีอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะในเกมยากมาได้เหนือฮอตแนมฮอตสเปอร์ทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดของพวกเขาเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดทางฝั่งโบโดกริมภายใต้การนำทีมของคเยอร์ทิวคนูเซนมาตรฐานของผลงานในช่วงหลังก็ดีขึ้นมาตามลำดับเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะลิวสตอร์มาได้ทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยดูแล้วเกมนี้อาร์เซนอลผลงานในภาพรวมในซีซั่นนี้ก็ยังแข็งแกร่งอยู่แล้วแม้ว่ารายการนี้จะมีการ rotation นักเตะหรือเปลี่ยนทีมเยอะทำให้เต็มที่เนี่ยเจ้าถิ่นน่าจะชนะได้นะครับแต่ก็คงไม่เกินเรทราคาแน่นอนสกอร์ที่ค่า 2-1 รองโบโดกิมความมั่นใจ7เต็ม10
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ